สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมเป็นคลิปของ นกอีลุ้มสตาฟนะครับนกอีลุ้มสตาฟก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับผมนี่จะเป็นชุดตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะมีงอนแดงนะครับ ตัวเมียนะครับเป็นออกสีน้ำตาลนะไม่มีหงอนนะครับ นะมีหงอนตัวนิดเดียวนะมันไม่เห็นหงอนนะครับผมตัวผู้นะครับ หงอนแดงใหญ่ๆเลยนะครับผม แล้วก็สีจะออกดำๆหน่อยนะครับสำหรับตัวผู้ โอเคนะครับ นี่เป็นนกอีลุ้มสตาฟเนื้อนะเป็นขนแท้นะฮะส่งยืนกลางปีกนิดๆนะครับผมนะ นะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ตามหานะครับนกอีลุ้มสตาฟนะครับ โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ผมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม สวยชัดเจนนะครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ โอเค โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ผมใต้คลิปเลยนะครับคุณลูกค้า อีลุ้มสตาฟเนื้อนะครับพร้อมส่ง มีเก็บเงินปลายทางนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ